บ้านคุยม่วง ร่วมน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร บ้านคุยม่วงได้ให้ความสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยการส่งเสริมสนับสนุนประชาชนในพื้นที่ทุกครัวเรือน ปลูกผักสวนครัวเพื่อการบริโภคอย่างน้อย ครัวเรือนละ สิบ ชนิด และดำเนินโครงการทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน โดยวางแผนส่งเสริมให้มีการปลูกผักสวนครัว พืชสมุนไพร และไม้ผล บริเวณเส้นทางภายในหมู่บ้าน ระยะทางร้อยเมตร เพื่อเป็นแหล่งอาหาร แหล่งเรียนรู้ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์และฟื้นฟูบำรุงรักษาพันธุ์พืช และทรัพยากรธรรมชาติ และเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในชุมชน